ศิลป์ศรัทธามหานคร สวัสดีครับกับผมนายทิติสุภาการ ตัวแทนจากวิทยาลัยศิลปะหัตถกรรมนครศรีธรรมราช วันนี้จะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ โคมไฟกำมะลอแสงหนังแก้ว กลุ่มการท่องเที่ยว จากความรู้ของแผนกวิชาวิจิตรศิลป์ในรายวิชาศิลปะไทย ศิลปะนิยม และเทคนิคองค์ประกอบศิลป์ที่คุณครูได้สอนด้านทักษะการลงสีและทักษะงานกำมะลอ เป็นต้น และพวกเรายังได้มีการลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มเยาวชนแกะหนังตะลุง จังหวัดนครศรีธรรมราช และได้เรียนรู้ถึงขั้นตอนการทำหนังตะลุง เช่น ขั้นตอนการวาดลาย การตอกลาย การลงสี จึงเกิดมาเป็นแนวคิดในการจัดทำชิ้นงาน โคมไฟกำมะลอแสงหนังแก้ว ชิ้นงานส่วนใหญ่เราทำด้วยมือเป็นหลัก หรือที่เราเรียกกันว่าแฮนด์เมดนั่นเองครับ วัสดุหลักที่ใช้ในการทำชิ้นงาน ไม้ขนุนทอง หนังแก้ว สีน้ำมัน สีอะคริลิก เป็นต้นครับ ขั้นตอนการทำชิ้นงาน เราได้นำทักษะการวาดลวดลาย ทักษะการตอกลาย ทักษะงานลงสี ทักษะงานกำมะลอ มาผสมผสานเข้าด้วยกัน เราได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในงานประดิษฐ์คิดค้นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในการออกแบบลวดลาย และการนำหลอดไฟลำโพงบลูทูธมาใช้ในตัวชิ้นงาน คุณสมบัติและลักษณะเด่น เราได้นำลวดลายดอกประจำยาม มาใช้ในตัวชิ้นงาน ซึ่งเป็นลายไทยพื้นฐานอีกประเภทหนึ่ง เช่น ลายราชวัตรและสามารถปรับเปลี่ยนลวดลายได้ เช่น ลวดลายวัดพระมหาธาตุ ลวดลายประเพณีต่างๆ ธรรมชาติสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช การนำไปใช้ประโยชน์ สามารถใช้ตกแต่งสถานที่ภายในอาคารบ้านเรือน โรงแรม ห้องทำงาน เพื่อสร้างบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยแสง สี เสียง หรือใช้มอบเป็นของที่ระลึกให้กับแขกบ้านแขกเมือง และเราได้มีการเผยแพร่ในหน่วยงานภาครัฐ อาทิเช่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณครับ